นางเอกดาวรุ่งโดนต้นสังกัดเกงฉ่ำ ออกงานระดับโลกแต่ลุคนี้หัวฟูดูป้ามาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกดาวรุ่งวงการบันเทิงจีนที่ได้ไปร่วมงานปารีสแฟชั่นวีคสำหรับเจ้าจินหม่าย และล่าสุดทางสตูดิโอต้นสังกัดของเธอได้ออกมาโพสต์ภาพของเจ้าจินหม่าย จากงานปารีสแฟชั่นวีค สองพันยี่สิบสาม แต่หลังจากที่โพสต์ภาพออกไปแล้วต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทันที พร้อมทั้งบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ภาพแฟชั่นชุดนี้ทำไมเจ้าจินหม่ายดูหัวฟูและป้ามาก แม้ว่าเธอจะอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น แต่ภาพนี้โดนวิจารณ์หนักมากเพราะมันทำให้เธอดูเหมือนคนอายุ สามสิบ นอกจากนี้ยังมีแฟนคลับพูดถึงเรื่องทรงผม อยากให้ทีมสไตลิสต์เปิดผมที่หูของเธอหน่อย หลังจากนั้นต้นสังกัดก็ได้ตอบรับคำขอโพสต์ภาพลงเว่ยป๋ออีกครั้งเป็นภาพเปิดหูแต่ก็เอ๊ะ เมื่อมีภาพมือของช่างผมติดมาด้วย งานนี้ยิ่งทำให้แฟนคลับเดือดขึ้นไปอีกวิจารณ์ยับ ใครจะอยากเห็นมือของผู้ชายคนนี้